คนงามกินข้าวแรงแล้วกาเห็นน้องได้เงินก็เป็นประตูดังฟ้า อายเลยต้องจึงรถที่ออกมา อายคนจนมันบ่มีวาสนา อายคนจนมันบ่มีวาสนาจะไปที่ฮอนด้าหรือโตโยต้าไม่ได้เจอได้กำเดียวก็มีรถยางมา ร้อยสาวห้ากายหน้าอายไป น้องได้ยินก็ฟังลุกตามไป น้องได้ยินก็ฟังลุกเปิดไฟเรา น้องไปไอ้มอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้า ท่านน้องได้เงินยังมาติดใจแต่ว่า จะขายนาซื้อฮาวาสักกาวพอไปถึงง่ายจะบ่น้ำมันพอไปถึงอายจะบ่น้ำมันคืออีน้องแก๊สควันตายจังมันสาวมอเตอร์ไซค์เอ้ยลาลาลา ลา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  ลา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  พี่สาวครับครับสวัสดีครับพี่ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อนจำได้บ่ได้ก็บอกมาลาลา พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ มีแม่ยิงมาไล่จับ จะยักเอาผมไปเป็นแฟนลาลา เจอกันมา2-3 ปีก่อนผมยังหลอกและสนกันถ้าเป็นพี่สาวผมบอกได้เอามาเป็นแฟนพี่ก็พัดผมไปน้องใจ พี่สาวครับ ตอนนี้ผมเริ่มฮักพี่แล้วนะครับ จะฮักพี่บ่มีนาย บ่อยากเป็นน้องชายละลา บ่อยากเป็นน้องชายละลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับ
ไหวไหมคะหนองหมื่นชัยไหวไหมคะ
มาครับพี่น้องเต้นรำวงกันครับ
หนูไม่ได้ถามนะคะหนูถามตัวเองว่าไหวไหม
โซดาครับอยู่บ้านหนองหมื่นชัยครับ วงโซดาครับมาเต้นรำวงกันครับผม
โทรศัพท์ใครหล่นหายนะมารับได้ที่หน้าเวทีนะครับผม
ใช่
โทรศัพท์รุ่น vivo นะครับแต่ไม่รู้ว่ารุ่นไหนนะครับผมแต่ที่รู้เป็น vivo
โทรศัพท์ของใครนะคะเปิดกระเป๋าของท่านนะคะของใครหล่นหายนะคะมารับได้นะคะที่บนเวทีนะคะ
พบกับเบียร์มาสามขวดนะครับ
เดี๋ยวเมียโทรตามแล้วตามไม่ได้
ครับผม
พี่พน้อง
พบกับหิ้วเบียร์มา3 ขวดนะครับผมเรียกค่าไถ่นะตอนนี้
พี่น้องมาเต้นรำวงครับ
ครับวันนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวคุยกับแม่บ้านกันฮะช่วงต่อเวลา5 โมงนะฮะเลิก5 โมงก็เลิกกันนะฮะช่วงต่อเวลาให้สลับแม่บ้านกันครับ
ไหวไหมไหวไหม5 โมงไหวไหม
ไหวไหมไหวไหม
ไม่ถามพวกเราเดี๋ยวไหวไหม
ถ้าไม่ไหวก็6 โมงก็แล้วกันเนาะ
โอ๊ย ตาย
ครับอย่าไปโยกเสานักสายจะปุดนะครับ
วงดนตรีโซดาครับ
นะ
บรรยากาศอยู่บ้านหนองใช่ครับผม
นี่เล่นเอามันหรือเล่นเอาตายกันคะ
เอาตายแล้ววันนี้เอ้า5 โมงเย็นครับวันนี้ต่อเวลาครับ
สายปี้อยู่ในสายปี้ส่งเสียงหน่อยนะ มา เฮ้เฮ้เฮ้โซดา เฮ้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 
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้บ้ากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไรอ่ะบอกฉันเราฉันจะหาให้ฉันไม่ได้รวยเหมือนใครฉันไม่ได้มีเหมือนใครเราแต่อยากจะบอกว่าตัวฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงเอาไม่มีวันมาทับสักที ถึงเธอต้องไปนั่งเสียถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโบ ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเลยเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่นั้นอยู่ลำบากข่าวอยากมาแทงเงินทองไม่พอฉันจะมองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองไม่ถึงข้างใน
สาวร้อยสาวร้อย
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโบ
ใช่ไหมคะ
อัสซา ขอบคุณครับผม
แค่ฉันเดินเข้ามาก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะมองเธอน่ะมองมองมองฉันจ้องจะตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครนั้นฉันมาคนเดียวฉันยังเอามัน เธอจะเดินไปลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รู้มันใครก็ไม่ได้มีมันใครเราแต่อยากจะบอกว่าตัวฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงเราไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
จะทำจะทิ้ง
ให้ใครต้องมานั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันตีบอ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันนั้นเหลือแต่ไข่เธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลื
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านนี้นั้นอยู่ลำบากขออย่ามาแพ้
อ อ่ะ
พอไม่พอใจก็มองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในหรือมองกันที่ใจมองไม่ถึงข้างใน
ร้องต่อเลย
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันตีป่วนอีกรอบ
ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างเธอทำให้หัวใจฉันตีโป่
วัยรุ่นนะ
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ข่าวคนเราก็ตัวทิ้งเกินไปเธอนอนแล้วบอกเธอคนดวงใจ อยู่กับฉันไม่เคยไม่เสียใจไม่เคยเจ้าชู้จะไม่เคยนอกใจพี่มันจนเธอคงรับไม่ได้แต่ก็มีปัญญาจะให้เธอสบายพอได้เธอแล้วก็เปิดแอบแล้วต้องยืนดูแลฉันไปบอกเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ข่าวคนแล้วก็ทั่วทิ้งเกินไปเธอนอนแล้วบอกเธอคนดวงใจ เราดูออกว่าเขานั้นเจ้าชู้คิดว่าเธอนั้นก็คงจะรู้บอกไปอะไรเขามาแค่พูดแต่สุดท้ายเธอเปิดประตูหัวใจก็มานั่งนอนไล่ส่งฟังไส้ให้เธอเอาไปก่อนเธอบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนเธอบอกเงินทองมีค่าความรักพี่ยังจนทำไม่ได้พักเพื่อเธอจะเห็นค่าความรักเธอไม่รอแล้วไม่เสียใจนักแต่ไม่ชอบฟังแรปแล้วไม่ชอบฟังลำก็ไม่ทำก็มานี้ไปปีใหม่เขาได้เธอแล้วก็แอบแลก
ที่ยืนดูแลฉันไป
บอกเลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็น
ไรเจอคนดี
แล้วก็ดีใจไปเจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ข่าวคนนั้นก็ทั่วทิ้งเกินไปเธอนอนแล้วบอกเธอคนดวงใจ เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สนมันคนไม่มีหัวใจไม่เกี่ยวว่าเธอจะรวยหรือจนนะเราก็คงนัดกันเลยเปิดประตูให้เขามานั่งนอนลองเปิดหัวใจให้เขามาก่อนเธอบอกคนนี้ไม่ทิ้งเธอแน่นอนมันอาจจะดีกว่าเมื่อครั้งก่อนแต่สุดท้ายฉันต้องนอนจมก น้ำตาพอดูไม่ออกว่าเขานั้นเจ้าชู้ผ่านลงไปแล้วพ่อฉันไม่รู้ก็เลยอะไรก็มาเคียงคู่แต่สุดท้ายเธอเปิดประตูหัวใจก็มานั่งนอนไล่ส่งพักไซจะออกไปก่อนพอได้เธอแล้วก็เปิดแอดและต้องดูแดดยัน8 โมง
ฉันอยู่ดูแดดยัน 8 โมงเธอตัดฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไรถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไปเจอคนเล็กสวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ที่เขาเธอแล้วก็ทั่วถึงเกินไปแต่นอนระบบคืนกับดวงใจ พี่เราน่ะไปแล้ว
มีคนเอาไปแล้วนะฮะโทรศัพท์นะครับผม
ขอบคุณค่ะ สักครู่นะคะเมื่อกี้โทรศัพท์ของพี่เมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย เป็นของใครคะของน้อง
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมครับยินดีเจอกันไปครับ
เมื่อกี้
สวัสดีมีความสุขครับผม
อ๋อ